สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เป็นทั้งข้อยุติและเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้เกิดขึ้นในการปกครองในประเทศไทยนะครับเรื่องของการสร้างบรรทัดฐานใหม่หรือว่าการที่จะมีการข้อยุตินั่นก็คือการที่แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 นั้นไม่มีข้อเท็จจริงมากพอนะครับในการที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองนะครับนี่เป็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงที่ผ่านมาคำร้องทั้ง5คำร้องจึงถูกยกคำร้องนี้ไปนะครับส่วนการได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ในเรื่องของการปกครองในบ้านเรานั่นก็คือเรื่องของการที่ศาลเองมีการตัดสินนะครับว่ามีอำนาจในการที่จะรับคำร้องตามมาตรา 68 นะครับเพราะว่าเป็นการปกป้องและก็รักษาไว้ซึ่งสิทธิของประชาชนในการปกป้องรัฐธรรมนูญนะครับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนั่นก็คือการที่จะตีความให้มีการพิทักษ์สิทธิของประชาชนในส่วนนี้ไว้นะครับดังนั้นการจะมีประชาชนยื่นคำร้องเพื่อที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญนั้นก็สามารถทำได้2ทางทั้งผ่านศาลรัฐธรรมนูญเองและอัยการสูงสุดนะครับนี่ก็เป็นคำวินิจฉัยส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 นั้นนะครับคำวินิจฉัยของศาลในวันนี้ก็บอกว่าถ้าจะต้องมีการแก้ทั้งฉบับก็จะต้องมีการทำประชามติเพราะว่าประชาชนนั้นมีอำนาจในการที่จะสถาปนารัฐธรรมนูญนะครับส่วนถ้าจะแก้เป็นบางมาตราหรือรายมาตรานั้นรัฐสภาก็สามารถทำได้นะครับนี่เป็นสาระสำคัญหลักๆของการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับเมื่อมีคำตัดสินออกมารูปแบบนี้ประชาชนที่เคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นจะมีความเห็นอย่างไรนะครับรายการ Hot Topic วันนี้จะพูดคุยกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับมีการวิเคราะห์และมีการพูดกันว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยเท่ากับการรัฐประหารโดยอำมาตยาธิปไตยเนี่ยบรรลุผลสำเร็จแล้วหรือจะบอกว่านี่คือชัยชนะของฝ่ายอำมาตย์คิดอย่างไรกับคำพูดแบบนี้ครับ
ผมว่ายังไม่ถึงครับแต่ว่าเป็นการ กระดึบ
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 ครับ
เป็นการลุกคืบ ของฝ่ายอำมาตย์ที่ใช้ กระบวนการยุติธรรม นะครับเข้ามา ข้องเกี่ยวกับทางการเมือง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเข้าไปกระทบต่ออำนาจ นิติบัญญัตินะครับ คือการที่ตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ย ใช้มาตรา 68 นะครับในการรับคำร้องจริงๆเนี่ยแทบจะอยากจะไปเกี่ยวมาเองด้วยซ้ำไปคือหมายความว่า
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยโดยธรรมเนียมปฏิบัตินะครับไม่ว่าจะคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องเนี่ยมันจะต้องผ่านองค์กร
ครับ ครับ
ก่อนองค์กรอื่นก่อนพิจารณานะครับจึงค่อยส่งต่อมาถึงศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
นะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าเขย่าวงการ
ครับ
นิติศาสตร์นะครับที่ตุลาการรัฐธรรมนูญบอกว่า นอกจากส่งผ่าน
อัยการสูง
อัยการสูงสุดแล้วเนี่ยก็สามารถส่งตรง มาที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้แต่ว่าน่าข้อสังเกตนะวันนี้ฟังคำวินิจฉัยให้ดีนะครับคำวินิจฉัยในโจทย์นี้ที่ตีโจทย์แต่เป็นข้อแรกนี้เนี่ย
ครับ
เข้าใจว่านะครับอธิบายแตกต่างจากครั้งแรกโดยอธิบายแตกต่างตรงที่ว่า
อืม
คำร้องทั้ง5เนี่ยได้ผ่านไปที่อัยการสูงสุดแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่ายังไม่มีการพิจารณา
อืม
ดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่ยังไม่มีการพิจารณาซึ่งศาลเห็นว่า
อืม
อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้จึงเปิดให้มีการ
ครับ ใช่ฮะ อืม
เอาคำร้องนี้ตรงเข้ามา
ครับ
อันนี้
เพราะถ้าหากว่าปล่อยไปอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นภายหลังซึ่งจะแก้ไม่ได้อันนี้คือคำวินิจฉัย
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็น่าถกเถียงอีกยังมีประเด็นเถียงอีกนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่น ตกลงแล้วเนี่ยต้องผ่านอัยการสูงสุดก่อนหรือไม่หรือว่าต้องผ่านอัยการสูงสุดแล้วไปนั่งรอพออัยการสูงสุดไม่ดำเนินการยังไม่วินิจฉัยระหว่างนั้นเห็นว่าเวลาอันควรแล้ว
ครับ ไม่ ครับ
จึงสามารถมายื่นต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญได้หรือจริงๆไม่ต้องก็ยื่นทั้งอัยการสูงสุดก็ส่งไปอีกอันนึงก็เดินตรงมาเลย
จัด ครับ อืม ครับแต่ถ้าตีความตามคำวินิจฉัยที่ออกมาเขาก็บอกว่าการตีความตามรัฐธรรมนูญควรจะตีความไม่ใช่กำจัดหรือจำกัดสิทธิ์แต่ควรจะเป็นการพิทักษ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อประชาชนมีหน้าที่ในการปกป้องรัฐธรรมนูญก็ควรจะตีความให้กว้างในเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์เพราะงั้นก็คือยื่นได้ทั้งสองทางอันนี้
ก็ถ้าพิทักษ์สิทธิ์เนี่ยก็เรื่องที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญทั้งหมดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพหมดเลยฮะหมายทุกเรื่องนะครับอย่างเช่นผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมมีประเด็นเรื่องอย่างเช่นผมเนี่ยสู้คดีในศาลเรื่องพรกฉุกเฉิน
ครับ ครับ
ผมสู้ในคดีในประเด็นหนึ่งที่ผมสู้เนี่ยธงที่ผมสู้ก็คือว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
ผมสู้เรื่องนี้เนี่ยผมยังต้องผ่านให้ศาลเนี่ย ศาล
ครับ
ยุติธรรมทั่วไปเนี่ยศาลอาญาเนี่ยนะครับส่งเรื่องนี้ไปถึง ศาลรัฐธรรมนูญผมไม่สามารถเสนอเรื่องตรงได้เรื่องนี้ก็ยังคาอยู่ในศาลนะฮะ
อืม
ประเด็นก็คือศาลก็อาจจะพิจารณาว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าอย่างนั้นผมสามารถเดินตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่
อืม
นี่จะกลายเป็นบรรทัดฐานนะครับและจะสร้างความโกลาหลผมท้าได้เลยนะครับ
ครับ อืม
เรื่องนี้นะครับเรื่องการเสนอเรื่องตีความโดยตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเรื่องนี้วันหนึ่งจะต้องมีการตีความแล้วก็เขียนกฎหมายเรื่องนี้ให้ชัดผมเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถรับมือกับคำร้องมหาศาลซึ่งตรงมาถึงศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ ครับแต่ถ้าคำอธิบายหรือเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายพิเศษ เพราะฉะนั้นจึงต้อง ผ่านการ พิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในการที่จะบอกว่ามีคำร้องอะไรต่างๆเข้ามาอันนี้จะพอจะอธิบายได้ไหม
พิเศษยังไงฮะในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี
ครับ
49 เคยมีคำวินิจฉัยว่าจะต้องไปผ่านมาตราเนื้อหาเดียวกันนะครับ
ครับ
ในมาตรา 63 ในนูน40 เนี่ยเนื้อหาเหมือนกันเลยนะครับ มีข้อความมีคำเดียวคือคำว่ารู้เห็นเห็นคนเห็น
ครับ
เอาคำว่าเห็นออกไปเฉยกับเลข 3 กับเลข 8 ที่มันต่างกันนะครับตรงนั้นข้อความใจความเหมือนกันหมดเลยเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยวินิจฉัยว่าจะต้องไปที่อัยการสูงสุดก่อน
ครับ
คำว่าพิเศษเนี่ยไอ้กรณีพิเศษเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้อยู่ที่กฎหมายพิเศษหรือรัฐธรรมนูญพิเศษแต่ขึ้นอยู่องค์คณะตุลาการชุดนี้
ครับ
<coughs> ซึ่งผมเห็นว่าชุดนี้พิเศษจริงๆไม่ว่าจะ
ครับ
ที่มานะครับหรือว่าท่วงทำนองแปลกๆนะครับภาษาที่ใช้อย่างเช่น
อืม
ตอนมาตรา 190 เรื่อง MOU นะครับไทยกัมพูชาเนี่ยก็ใช้คำว่าอาจจะ <laughs> หรือเปล่าฮะ
ครับ
คือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับการ
อาจจะเสียดินแดน
อาจจะเสียดินแดนนะครับมาคราวนี้ก็มีคำว่าควรจะ
ครับ อืม
นะครับควรจะให้ไปลงประชามติก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คลุมเครือนะฮะคำว่าควรจะเนี่ยเป็นคำแนะนำเป็นคำวินิจฉัย
อืมครับ
ซึ่งต้องไปทำตามหรือเปล่าอันนี้งงไปหมด
อืม ครับ ครับครับ
นะครับ
นี่คือในส่วนของมาตรา 68 ซึ่งก็ตัดสินไปแล้วล่ะว่าก็สามารถยื่นได้แล้วแต่ใครจะตีความแต่แน่นอนยื่นผ่านศาลรัฐธรรมนูญก็ทำได้ด้วยเหมือนกันนะครับอัยการสูงสุด
ครับ ยังมีข้อโต้แย้งอีกนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นบอกว่าเนี่ยการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
จะต้องรับเนี่ยเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดความเสียหายแล้วจะไม่ทันการ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ผมก็มีประเด็นโต้แย้งอีกเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
สมมุติว่ารัฐสภาเนี่ยนะครับออกกฎหมายอะไรเยอะแยะเลย แล้วมันอาจไปขัดรัฐธรรมนูญซึ่งช่วงหลังก็มีนะฮะอย่างเช่นไปตีความว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ระเบียบอันนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ ครับ
เอาในเมื่อมันออกไปแล้วอะนะครับออกไปแล้วนะครับก็ยังสามารถไปตีความได้ถ้ามันขัดนะครับงั้นการรีบเร่งประเภทไปเกี่ยวมาผมเข้าใจว่าถ้าตีความอย่างกว้างอย่างนี้นะครับ
ครับ
วันหลังไม่ต้องมีคนยื่นคำร้องนะครับคราวหน้าเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่ต้องมีใครไปยื่นคำร้องศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญดูทีวีอยู่นะครับหรือติดตามข่าวอยู่
ครับ
พวกก็ไปเกี่ยวมาได้เลย <laughs> คือถ้าตีความขนาดนั้นนะเอาก็เพื่อพิทักษ์ไงเจตนารมณ์เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
ครับ อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันสูงสุดจะมารอให้ใครมาอะไรไม่ได้
อ่า
ผมว่าถ้าตีความแบบนี้ตามศาลรัฐธรรมนูญ
อืมครับ
ผมว่าจะออกทะเลกันไปใหญ่แล้ว
ทีนี้มาประเด็นเรื่องของในการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 291 นะครับแน่นอนบอกว่า ไม่สามารถแก้ได้ทั้งฉบับนะครับและไม่สามารถที่จะโอนอำนาจให้กับสสรอะไรต่างๆได้ถ้าจะต้องทำอย่างนั้นต้องทำประชามติทีนี้การทำประชามตินี่จะต้องทำก่อนที่จะมีการแก้บอกว่าแก้หรือไม่แก้เราต้องถามประชาชนว่าแก้หรือไม่แก้ซึ่งแล้วพอทำเสร็จแล้วพอร่างเสร็จแล้วจะต้องทำประชามติไหมหรือมองอย่างไรกับบอกว่าที่ศาลเป็นคนบอกว่าแล้วก็คล้ายๆจะทำนองสั่งด้วยว่าถ้าจะทำก็ต้องประชามติหรือถ้าสภาจะทำก็ต้องบางมาตราคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ฮะ
ประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยก็ตรงไปที่คำว่าควรจะลงประชามติคำว่าควรจะเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับต้องไปเปิดพจนานุกรมหรือว่าเปิดดิกชันนารีภาษาอังกฤษอ่าน
อาจจะเป็นข้อเสนอแนะนำ
ข้อเสนอแนะต้องทำตามหรือไม่คำถามอันนี้โจทย์ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
สมมุติว่าถ้าทำตามนะครับมันก็กลับไปสู่ที่ว่าในเมื่อสภาผ่านวาระ2แล้วเนี่ยนะครับการลงวาระ3ต่อทำไม่ได้นะครับ
ใช่
ถูกไหมฮะต้องไปกลับไปเริ่มต้นใหม่
ครับ
เพราะคุณจะต้องไปเริ่มต้นกันไปแก้291อ่ะให้เป็นการลงประชามติก่อน
ใช่
อันงั้นก็ล้มกระบวนการ2วาระที่ผ่านมา
อืม อืม
ถ้าคิดว่าคำว่าคว ควรจะเนี่ยนะ
คือต้อง
คือแปลว่าต้องเนี่ยนะถ้าแปลว่าต้องเนี่ยนะก็อันนี้ก็
เริ่มต้นใหม่
ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับต่อไปก็เป็นการตีความต่อไปก็คือวิเคราะห์ว่าการขอประชามติประชาชนก่อนและหรือหลัง การร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีความหมายแตกต่างกันยังไง
ควรจะทำก่อน
ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่สุดท้ายแล้วจะต้องมีการไปลงประชามติ นะครับประชาชนก็เป็นคนตัดสินเองครับว่าจะรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ โดยความหมายแล้วมันน่าจะเหมือนกันนะอันนี้แต่ว่าถ้ามีการลงประชามติก่อน
ก่อน
จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ต้องลงประชามติ2ครั้ง
ครับ ครับ
การลงประชามติ2ครั้งก็ต้องรบกวนประชาชนมา2ครั้งจ่ายมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นระยะเวลาก็จะยืดยาวขึ้น
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะ ถึงแม้ว่าฟังดูแล้วมันจะดูแปลกๆไปบ้างนะแต่ไหนๆก็ไหนๆนะ ผมคิดว่ามันดีเหมือนกันนะ
มันยังไงฮะ
คือผมรู้สึกว่ามันดีเหมือนกันนะคือ เอาหลักการก่อนนะในหลักการเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะแล้วผมไม่คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งนั้น
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้ารัฐสภาเห็นว่ากระบวนการดังกล่าวเป็นกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างสูงสุด นะเพื่อที่จะสร้างกิจกรรมที่ทำให้ประชาชนนั้นตื่นตัวทางการเมืองโดยเริ่มกระบวนการตั้งแต่การขอประชามติเพื่อที่จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ย โดยส่วนตัวผมนะถ้าไม่ได้ติดเรื่องเงินทองเรื่องอะไรนะผมคิดว่ากระบวนการแบบนี้น่าสนใจคือหมายว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างกระบวนการในการมีส่วนร่วมเนี่ยโดยประชาชนนะผมเอานะแต่ว่ามันเปลืองเงินนิดหน่อย
ครับ การมีส่วนร่วมกัน ใช่ครับ ครับ
ประมาณ 3,000 ล้าน นะครับคือไม่นิดหน่อยนะ
ครับแต่ ถ้าสองครั้งก็ประมาณ 6,000
6,000 ล้านนะ
ครับ
ก็ ไม่หลุมค่าเสียโอกาส <laughs> ของประชาชนจำนวนมากซึ่งไม่ค่อยคิดคอสกันนะเรื่องแบบนี้แต่โอเค ก็ถ้าคิดว่าจะทำนะผมไม่ติด โดยส่วนตัวนะ
ครับ
ผมไม่ติดแล้วพยายามขอให้สังคมเนี่ยใช้กระบวนการในการที่พวก ในประเทศเราเนี่ยจะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมา เอามาเป็นโอกาสนะครับในการขับเคลื่อนพัฒนาประชาธิปไตย
ครับ
นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า อะไรนะ ทำกระบวนการให้มันรีบเร่งรีบหรืออะไรนะ แต่เราต้องเริ่มต้น การเริ่มต้นจะต้องเริ่มรีบเริ่มต้นนะแต่ว่าอย่ารีบจบ
ครับ ครับ
การไม่รีบจบเนี่ยมันจะทำให้เกิดช่วงเวลาและเกิดกระบวนการเพียงพอเพื่อจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญของคนทุกคนนะคือนี่เป็นเรื่องที่ รัฐสภารวมถึง คนที่เรียกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยจะต้องจับประเด็นนี้ให้ดีนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญของคนเสื้อแดง นะครับแต่ผมอยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนดังนั้นข้อท้วงติงต่างๆมาในเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ย
ใช่ครับ
ผมคิดว่าต้องรับฟังนะผมว่าฟังได้
ครับครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับบก.ลายจุดหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำตัดสินคำวินิจฉัยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาคิดว่ารัฐบาลหรือแม้แต่สภาเองฝ่ายการเมืองเองควรจะยอมรับกระบวนการนี้และก็คำตัดสินนี้ไหมครับหรือควรจะมีทางออกเรื่องนี้อย่างไร
โอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นโจทย์ที่รัฐสภาต้องไปคิดต่อเลยนะครับเพราะว่ามันคลุมเครือพอสมควรนะเกี่ยวกับการยอมรับ
ครับ
อำนาจของตุลาการที่เข้ามาก้าวก่ายอำนาจในนิติบัญญัติ
ครับ
นะครับหากฟังแล้วปฏิบัติตามก็แสดงว่าเปิดเป็นธรรมเนียมยอมรับโดยดุษฎีเลยนะครับว่าหลังโต้แย้งไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ว่าทางตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้
แต่ถ้าไม่ยอมรับเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกกำหนดไว้ในกฎหมายว่าผูกพันต่อองค์กรก็คือต่อสภา
ถูก
เพราะฉะนั้นก็ต้องสภาก็ต้องว่าตามคำวินิจฉัย
แต่ คือสภาเขาสู้ว่าอำนาจในการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอำนาจโดยสภานิติโดยฝ่ายนิติบัญญัติโดยบริบูรณ์เลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่กฎหมาย นะครับนี่เป็นรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นอำนาจชอบธรรม นะของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะทำเรื่องนี้ก็เกยกันพอสมควรนะผมคิดว่าเรื่องนี้คลุมเครือมีความยากลำบากไม่น้อย
ครับ ถ้าเป็นคุณสมบัติเองคิดว่าควรจะให้สภาเดินหน้าต่อลงมติในวาระ3ไปเลยหรือว่า ก็ต้องว่าตามคำตัดสินของศาลก็คือกลับไปเริ่มต้นใหม่ทำประชามติโน่นนี่นั่นว่าไปหรือยังไงฮะ
โอ้เรื่องนี้ลำบากครับ
ครับ
ผมพูดว่าได้เลยว่าเรื่องนี้ต้องคิดซับซ้อนหลายชั้นหนึ่งเนี่ยถ้ายอมตามก็เป็นบรรทัดฐานนะถ้าไม่ยอมตามก็เปิดช่องให้อีกฝ่ายหนึ่งเปิดรูให้อีกฝ่ายหนึ่งทิ่มเอาว่าไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ซึ่ง ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามเนี่ยความเสียหายจะมากกว่าและก็กระเทือนต่อรัฐบาลด้วยถูกไหมฮะ
แล้วแต่ว่าความเสียหายนั้นคืออะไรนะครับอย่างเช่นถ้าความเสียหายนั้นต่อรัฐบาลต่อเสถียรภาพอะไรเงี้ยอันนี้จริงนะครับแต่ว่าอย่างอีกด้านหนึ่งของมันก็คือหลักการ
ใช่ครับ
ว่าด้วยเรื่องหลักการอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับมันก็
ใช่ครับใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องคลุมเครือผมคิดว่าต้องให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปนอนคิด อีกสักยังมีเวลานะวันนี้ก็เรียกว่า
ครับ
บางคนก็ถอนหายใจนะครับเสียงถอนหายใจดังมากนะ บ่ายสองวันนี้ประเทศไทย
ครับประเทศไทย
นะครับถอนหายใจแล้วคนก็รีบวิ่งเข้าไปตลาดหุ้นซื้อหุ้นกันใหญ่เลยช็อต
ครับ ใช่ฮะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นกลุ่มประชาชนที่เคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยนะฮะมาโดยตลอดพอคำตัดสินที่ออกมาเป็นบรรทัดฐานแบบนี้เป็นแบบแผนแบบนี้เนี่ยเราจะเคลื่อนไหวกันยังไงต่อไปครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องทำต่อนั้นก็คือเอาทั้งคำวินิจฉัย และพฤติกรรมพิเศษของตุลาการรัฐธรรมนูญชุดนี้ ขึ้นมาลำดับ เรียบเรียงดูอีกทีนะผมเชื่อว่า หมากกล ชุดนี้เนี่ยยังมีพลังอยู่
ครับ
นะครับยังมีพลังยังมีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับแล้วก็เจตจำนงที่เขาเข้ามาสู่ตรงนี้เขายังรักษาเจตจำนงนั้นอยู่ผมคิดหมากกลนี้เป็นหมากกลที่อันตราย ยิ่งวันนี้สามารถอ้าแขนอ้าขาเข้ามาขยายบทบาทตัวเองเข้ามาเกยมาถึงอำนาจในนิติบัญญัติได้เล่นขนาดนี้นะครับ แล้วก็เล่นฉากที่เรียกว่าโลดโผนพอสมควรเนี่ย ผมกังวล กับคณะบุคคลจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับการมีศาลรัฐธรรมนูญนะอันดับแรกก่อน
ครับ
ผมคิดว่าการมีองค์กรอิสระในการตรวจสอบอำนาจรัฐเนี่ยผมว่าจำเป็น
ครับ
แต่ผมคิดว่าตุลาการชุดนี้มีความผิดปกติ เรื่องที่มาก็ดีนะตั้งแต่รวมถึงเนี่ย มีความไม่เป็น
การแสดงความคิดเห็นส่วนได้ส่วนเสียต่างๆครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็การแสดงออกก่อนหน้าทั้งก่อนและหลังแล้วก็ประวัติตัวของตุลาการเองที่ไปเกี่ยวข้อง นะครับเต็มไปหมดเลย
ครับ เอ๊ะถ้าเราเอาประเด็นเหล่านี้ นำไปสู่การยื่นถอดถอนว่าเป็นการกระทำที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จะสามารถที่จะมีผลไหมครับหรือว่าองค์กรที่มีกระบวนการการถอดถอนจะสามารถมีน้ำหนักพอนำเข้าสู่กระบวนการถอดถอนตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญไหมครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมก็ว่ามีประเด็นที่ผมคิดว่ามี หนึ่งเลยเนี่ยการ ผมคิดมีเหตุให้ไปร้องได้นะ ไปเหตุไปร้องได้ก็แต่ว่ามันก็ผ่านกระบวนการอะไรฮะคุณก็ต้องไปผ่านปปช.อยู่ดี
ครับ
พอคุณผ่านปปช.ปปช.เป็นใครครับ
ครับ
ก็เป็นองค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญ50นะครับคนเหล่านี้เป็นใครครับก็ จะต่างจาก
ครับ
ตุลาการรัฐธรรมนูญมากน้อยเพียงใดนะครับไม่ง่ายนะครับผมคิดว่าไม่ง่ายคือยากมากทีเดียวแล้วดูที่เขียนไว้ตั้ง9 ปีวาระคือผมก็คิดว่าเอานา
ครับ ครับ
นะอยู่สักพักนึงเดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยนคนเปลี่ยนแต่ว่าไม่ง่าย
ครับทีนี้ถ้าดูจากกลุ่มของมวลชนคนเสื้อแดงที่เคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยอะไรต่างๆจะเอาอย่างไรหรือจะเคลื่อนไหวกันอย่างไรกับคำตัดสินของศาลที่ออกมา
โอเค ผมอยากจะพูดอย่างนี้ก่อนว่าผมคิดว่าเราต้องถอดบทเรียนนะขบวนเสื้อแดงในรอบ หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในการเคลื่อนนะการสร้างความตื่นตัวนั้นดีแต่ว่าผมมีข้อสังเกตว่าเวลาเราเคลื่อนไหว
ครับ
บางกลุ่มบางคนเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยบางที ผมรู้สึกว่า แหมมัน เหมือนไม่เคยต่อสู้ทางการเมืองหรือไม่ได้เคยถอดบทเรียนนะบางทีเล่นโฉงฉางบ้างอันนี้ต้องไปปรับแก้นะครับผมหวังว่าจะมีการวิจารณ์ภายในแล้วก็
ครับ
ปรับให้ขบวนเนี่ยมันลุ่มลึกกว่านี้นะครับแล้วก็รักษาขบวน
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนประเด็นที่จะต้องลุกคืบต่อไปก็คือเรื่องของการแน่นอนฮะจะต้องผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้มันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องเนื้อหาหรือแก้ตามมาตรานะ
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องไม่หลงกลเรื่องนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุดของมันก็คือเรื่องของไอ้จิตวิญญาณของรัฐธรรมนูญ จิตวิญญาณรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้คำปรารภของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องบอกว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมาได้ยังไง
ครับ
รัฐธรรมนูญ50นะคุณท้าความเป็นมาเนี่ยมันก็คือรัฐธรรมนูญที่มาจากการฉีกรัฐธรรมนูญ
ครับ
2540 นะครับซึ่งเราเรียกรัฐธรรมนูญฉบับว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนแม้นว่านะครับแม้นว่าจะไม่มีการลงประชามติก็ตามนะครับแต่ว่ากระบวนการเรียกร้องในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นชัดเจนมากนะครับแต่โอเค
ครับ ครับ
ก็ ดังนั้นเนี่ยทั้งในเชิงเนื้อหากระบวนการและที่มาของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรจะเป็นที่ที่เรายอมรับได้โดยที่ไม่มีตำหนิไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่รับไปก่อนไปแก้ทีหลังคุณจะกอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้เท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
จะนานไว้เท่าไหร่
แต่ว่าที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือกระบวนการการแก้รัฐธรรมนูญนับจากนี้ไปก็คงต้อง ยืดออกไปยาวออกไปยืดออกไปถูกไหมฮะ
ไม่เป็นปัญหา
ไม่มีปัญหาในการ
คือ
เรื่องเวลา ครับ
ยาวหน่อยไม่เป็นไรหรอกเชื่อผมนะแต่ว่าถ้ากระบวนการนี้มันเริ่มเร็วหน่อยนะเริ่มเร็วจบช้าไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ระยะทางเนี่ยนะถ้ามองในแง่ดีมันเนี่ยมันคือโอกาสของการเรียนรู้พัฒนาประชาธิปไตยดังนั้น
อ่า ใช่ครับ
ประชาชนที่เคลื่อนไหว ในปีกที่เรียกว่าประชาธิปไตยเนี่ยคุณจะต้องศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญให้ถึงกึ๋นเลย
ครับ
นี่เป็นเวลาที่ดี
ครับก็เท่ากับว่าคำวินิจฉัยของศาลวันนี้ก็เท่ากับเป็นทั้งผลบวกและก็เป็นทั้งผลลบในเรื่องของการสร้างแบบแผนที่จะมีปัญหาในอนาคตด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับ